ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งน้ำท่วมเฮาสิมาบริจาคข้าวสารปาด
ว่าเป็นทะเลเนาะ
ปาดสองฝั่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
น้ำเครื่องเฮือนขี้เฮียนเขาเจ้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมบางนู่นตอนนี้เด้อนี่น้ำท่วมน้ำท่วมเขาวะนี่ดี
ปาด
มันไม่มีเขาที่จะกินเลย
ป
ให้หน้าบ่ได้นี่
มันเลยเสียวมาแจก
าด
แน่
ใจ
สองฝั่งนี้
โอ้ยทางน้ำท่วม
มันเป็นให้นานะ
โอ้ย
ฮะ
ตกใจอะไรแม่
น้ำท่วม
มันไปได้อยู่
ปูวันไปได้อยู่
รถคันนี้บ่กล้าไปบ่ เพิ่นให้เฮาไปก่อน ป้าท่านผู้ชมนี่ล่ะ
มันยังท่วมอยู่เนาะครับเนาะ
เฮาสิเอาข้าวมาบริจาคเพิ่น มึงดูนะ
เบิ่งให้เบิ่งหน้าเขาเจ้าโลดนี่สองฝั่งทางมัน
เมื่อกี้ผ่านมานั่นน้ำเฮียนเขาเจ้าเป็นกันอยู่
ค่ะท่านผู้ชม
เฮียนเขาเจ้าเป็นกันเคิงหนึงอะโลดเนาะ
ไทย คือคือนี่ขนาดลงเลยดิเนี่ย
อ้า เพิ่นว่ามาได้อยู่ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ทำไมก็ ปูว่าไปได้อยู่
แต่แต่ว่าเห็นเส้นเหลืองอยู่เบิ่งเส้นเหลืองเด้อ
ปูว่ามันลดลงแล้วมันเหลือสำรวจแล้ว
ค่อยๆไปอย่าไปแห้ง เทียมมีหลุม เทียมมีหลุมเนาะค่ะท่านผู้ชมเอารุ่น
ปูเพิ่นออกมาบิณฑบาตแล้วก็
รุ่นไปนำกัน
นี่โอ้เป็นตาย้านมากเลยน้ำนะฮะแต่ว่า
โอ้ยคัน
บนถนน
ครูบาพระอาจารย์เอ๋ได้เข้าไปแล้วเนาะก็รถกระบะไปไปได้อยู่นะฮะเราก็เลยแบบโทรไปแล้วว่ามันเข้าไปได้ นะฮะ ดูดูดูข้างทางดูถนนแบบ
โอ้ย
เดินทางปลอดภัยเด้อปูเด้ออย่ามีอันตรายเลยเด้อ ขอให้
ป้าเถื่อมันท่วมมาบ่ได้เดะนี่เนาะ
ผ่านเด้อปูเด้ อ
คันช่วงระยางท่วม
นี่มันลงแล้วนะคะ
เครื่องเสาไฟฟ้าเลยนะ
ขนาดห้องบ่ขนาดห้องบ่เป็นอัน
เขาเจ้ามารับเฮาบัด
รัฐบาลบ่ได้เป็นอีหยังกับเขาเด้นี่
ค่ะ
เบิ่งความมัน
เฮาคาบเส้นกลางเลยเนาะ <laughs> คาบ
แม่นบ่
ค่ะ
เส้นกลางมองเห็นเส้นเหลืองหน่อยๆอยู่ทางใต้น้ำ
ปูว่ามันไปได้ไม่ต้องตกใจนะคะ
ผิวน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม ป๊าดตกใจอยู่แล้วปู่เอ้ยบ่เคยเห็นจักเที่ย
ขอให้พระเดินทางผ่านเด้
แค่เห็นกันเหลียว
อมานี่บัดนี้ขอให้บุญกุศลหนุนนำให้ไปฮอดตลอดฮอดฟัง
โอ้ย ป๊าดเบิ่งน้ำกระเด็น
ขออย่าให้ได้มาติดมาขัดมาดับอหย่างเด้อปูเด้อ
เบิ่งน้ำกระเด็น เบิ่งน้ำกระเด็นทางรถ
มาเลยเจตจำนงจำหน้าจำลงดีขอให้
เข้ากลางๆไว้ลูกเข้ากลางๆไว้
มันมาท่วม
นี่ล่ะ
นี่ล่ะโอ
บ้านนี้ก็เลยจุด
ท่วมจน้ว่าตะเขา
ย
ประสงค์ที่เราจะเอาข้าวมาบริจาคให้
ตายนะ
คนที่เพิ่นลำบากจริงๆนะอย่าแบบโอ้มันตื่นตันใจอันนี้บุญแบบ เอ็ดอยู่ข้อบริสุทธิ์ใจพร้อมเนาะ
โอ้ยหายใจบ่ออกทั่วท้องเด้อท่านผู้ชม
นี่นี่ จนจนแบบ ย่านอยู่คือกันนะสำหรับขี่มันนี่คือย่านบ่เคยเจอลักษณะที่แบบน้ำท่วมแบบนี้
บ้าเบิ่งเฮือนเขาเจ้าละ
โอ้
ป๊าดกายเครื่องเฮียน
เครื่องเฮือนเนาะ
นี่
กายเครื่องเฮียนพุ่นกั้นน้ำ
ท่วมเครื่องเฮือน
พุ่นน่ะกั้นน้ำเครื่องเฮียน
ต้องสงสารเขาเนาะต้องสงสารแบบ
ป๊าดขนาด
เขาของเขาเจ้าสิอยู่จังไดฮะท่วมเบิดเด้เนาะ
ป๊า ด
ก็เสียหายพังหมดค่ะท่านผู้ชม
คนท่านกับท่านบ่ท่านกัน
ป๊าด
มันไม่ทันเพราะว่าอะไรมันมันูติดอยู่ริมน้ำมาก
ด ดูนาข้าวเลยนี่
เฮียนเขาเจ้าเครื่องเฮียน
นี่
ดูนาข้าว
กระต๊อบนี่สิเห็นแต่หลังคาเลยนี่
หน้าเขาเขาเจ้าเบิ่งเนี่ยท่วมเบิดตายเบิดเขา
เบิ่งนะ ก็เจ้า
อืม
เขาเจ้า
คิดว่าคนที่บ่มีจนก็เจ้านั่งไห้เลยข่อยคิดว่าในบังนั้นต้องนั่งไห้แน่นอนเลย
นี่
ทุกปีมันท่วมบ่ล่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มันก็บ่ท่วมแบบนี้
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาบ่
ตรงไปเลยตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถามหาวัด
บ้า
นี่คือวัด
วัด
นี่คือบ้านหนอง
บ้านน้องแค่
แค่นะฮะ
บ้านหนองแค่ อำเภอหยัง
หมู่ที่ยี่สิบเอ็ด
อำเภอหยัง
หมู่ที่สี่ตำบลขามเลียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ตำบล ขามเลียง มหาสารคามเนาะครับ
แต่ว่าใกล้ๆกันกับสารคามเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ๆกันเลย
ปาด
ก็แบบ ท่านผู้ชมเฮาก็เลยนี่ละนี่ละเหตุผลหนึ่งไม่ใช่ว่าท่านทำไมถึงเดือนสกาวถึงได้รู้จักเพราะครูบาอาจารย์
เบิ่งกัน
กะที่ไปพ้อกันในในน้ำที่จะไปวัดแล้วก็
เบิ่งเครื่องเฮือนเนี่ย สั้นสองอย่างเดียวตัวนี้
เราไปวัดแล้วก็ได้เจอกันก็เลยแบบ
เปิด
อยากอยากจะซอย ชาวบ้านมนุษย์ของเฮากันล่ะอยากจะซอยคน มีจิตศรัทธาเมตตาอยากซอยคนด้วยกันนี่
เขามาถึงวัดแล้วค่ะท่านผู้ชมกินข้าวก่อนก่อนสิแจกข้าวชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ บ้างได้ถือกุญแจรถอีหยังคันน่ะ
พี่ต้อยเจ้าเด็ดจริง
หึ
กุญแจรถกุญแจรถกุญแจรถของฟอร์ด
อืม
อืมเลขรถก็เจ้าฝันเห็นเลขในกุญแจมันบ่มีมันบ่มีเลข มันบ่มีเลขในกุญแจนะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมานี่มันคือขึ้นเลขมือนี่นะมันคือมาขึ้น
หืม ขอเรื่องนี้แล้ววะ
อ๋อ
มือนี่เลข
มันเพิ่งขึ้นมื้อนี้บ่ค่ะ
มันมันมันขึ้นมือนี่ค่ะ
เจ้าของรถไม่เคยดูมากกว่า
ขึ้นมือนี่เลข บ่เคยดูได้บ่เคยเห็นเพราะว่าปกติแล้วมันสิบ่มันสิมีเลขอยู่แต่ว่าบัดนี้รถกุญแจคันนี้เนี่ยมันบ่มีเลข
ป้าฟันอยู่แล้วคืนเนี่ย อันนั้น มันออกอยู่ตัวเขาเชียงอยู่
บัดเบิ่งไปเบิ่งมามือนี่มันคือขึ้นเลขขึ้นมา
ถ้าว่ามันออก มัน
อืม
ค่ะ
ออกสอง
ยังขึ้นยังอยู่บ่คะนี่
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
ตัวเก่า
หึหึเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เอามาเบิ่งมาเบิ่งเด้อ
เบิ่งแหน่
มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อ เลขมัน
ตีมาแล้วคือ
โอ้ มองด้วยตาเปล่า
จับใส่มือหมอมาถึงเลยตีมาคือ
อ๋อเป็นเจ็ดบ่คะนี่เนาะ
ค่ะ เป็นเจ็ดเป็นสี่
โอ้มันจะได้เมือคนละทางเลย
ตัวนี้มันสิเป็นสี่
อืม
ตัวนี้มันสิเป็น
อ๋
เมือคนละ
เจ็ด
อ
ทางนะบัดนี้คันอาจารย์ว่ามา
มันเพิ่งขึ้นเนาะค่ะเนาะ โอ้
ไม่ได้ทำแค่ไหน
อาจเพิ่นสิมาให้โชคอ้าวๆเดี๋ยวๆๆๆพลิกกลับ
มันบ่เป็นมงคล
ตัวเทิงๆก็เหลียวเห็นตัวเลขนี่ ตัวตัวเลขคือกันนี่นี่ แสง
ไม่ได้เอาบ่
เมื่อกี้เห็นแสงเลขเจ็ด
บ่เอาจังไดเอาแล้ว
นี่ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่นะ
ออกอยู่
อืมแต่ว่าแต่ว่ามันเลขที่ว่ามันบ่แม่น
เป็นเลขเจ็ดเด้เทิงๆนี่ ทางใต้สิเป็นเลขหยัง
มึงว่ามันออก
แต่ตรงนี้มืดๆอยู่บ่บ่บ่เห็น
ว่าแล้ว
เห็นเป็นเลขเจ็ด เลขสี่ตรงไหนเนาะค่ะเนาะ
บ่เห็นสองตัว
เลขสี่นี่ที่เป็นตัวเลข นี่ตัวเลขตัวที่สองนี่ก็ที่เป็นเลขเจ็ด
อ๋อตัวแรก อ๋อโอ้แม่นแม่นแม่นเลขเจ็ดตัวนี้น้อยเนาะ
มันเป็นเลขที่เพิ่น อืม เพิ่นจับได้ปิงปองวันก่อนก็สี่เจ็ด
แม่นแล้วค่ะท่านผู้ชม บ่
บัดนี้เพิ่นฝันเห็นกุญแจ เพิ่นว่าเพิ่นจับกุญแจรถแล้วก็
ตรงปลายนี่ก็เห็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงเห็นเจ็ดเนาะ
ค่ะ เพิ่นจับกุญแจรถเพิ่นในฝันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบิดจนกุญแจน่ะหัก บัดกุญแจหักแล้วเพิ่นก็เลยบอกถามว่าเลขเดียงนอกกุญแจเจ้าน่ะก็มาเบิ่งมื้อนี้ก็ขึ้นเลขอีหลี
อ๋อ โอ้
เราทองไป
ในความฝันกุญแจนี่หัก
เที่ยงเขาไป
ค่ะกุญแจฮะ
แล้วมา
เราจับ
แล้วมาเบิ่ง
ขับรถไปไสก็ไสไปป่าไปดงไปเขา
อืมเพิ่นสิมาให้โชคมันถูกเลขแน่นะ ถูกตัวนี้ในไคเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ <coughs> ก็ถูกกันกับตัวดังเขาเจ้าเด้ ก็น่าจะออกตัวนี้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ออกตัวเด่นตัวดัง คนเฮาสิได้ถูกพร้อมกัน ทั่วประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ต้อยคนก่อนพี่ต้อยพี่ต้อย มาแม่พี่หนึ่งเจ้าฝันว่าจังได ฝันว่าขับรถจังไดนี่ เล่าให้ฟังแน่ เสื้อขาวนะเสื้อขาวนะเพิ่นเล่าให้ฟัง
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
เล่าให้เพิ่นฟังแน่
ฮะ เบอร์รถเบอร์ใดค่ะ เบอร์เบอร์
รถน้องแตงรถน้องแตง
ถ้า อ๋อ อืมแต่ว่า
สี่หกเก้าหนึ่ง
สี่หกเก้าหนึ่งอ้าว
เลขรถน่ะสี่หกเก้าหนึ่ง
ดูโชคเหรอ
ตรงใจอีกแล้ว
ยังไงโชคเนี่ยเอาดู
ครับปู ครับปู <laughs> ปูสิให้ตัวใด
วันเกิดวันเกิด
มันเกิด มันเกิดมื้อใดครับปู ข่าวเลขก่อนค่ะท่านผู้ชม
บอกก่อนว่าน้ำมันท่วม ข้าวแถวนี้ไม่ได้ผลผลิต อ่าก็คือข้าวที่จะเกี่ยวปีนี้มันหมดหมดไปกับน้ำ แล้วก็ พังหมดเลยเออไม่ได้พันข้าวไม่ได้ข้าวกินเลยชาวบ้านขาดข้าวเปลือกนะถ้าจะเป็นข้าวสารเนี่ย มันเก็บไว้ได้ไม่นานแล้วก็ไม่ได้พันข้าว เราก็เลย ขออนุเคราะห์จากญาติธรรมนี่แหละนะช่วยๆกัน ช่วยๆกันมาช่วยชาวบ้านหนองแค่ บ้านมะกอกนะ ถ้าได้เยอะเราก็จะ
อำเภอตำบล
ตำบลขามเรือน อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามที่จริงเราอยู่สุดเขตติดเมือง
อ๋อใช่ใช่ใกล้ในเมือง
นะ อ่ากับมมส
ใกล้ใกล้เมืองเลย
แต่เราแต่เราอยู่ในเขตของกันทรวิชัยสุดเขต นะ อยู่สุดเขตแล้วก็ อยากได้พระอาจารย์ก็อยาก บอกบุญเรื่องข้าวเปลือกนะข้าวเปลือกนี่สำคัญนะ สำคัญที่ว่าถ้าเราได้ข้าวเปลือก เราก็จะได้พันธุ์ข้าวนะ ส่วนที่เหลือ เราก็จะได้เอาไป เข้าโรงสีสีเป็นข้าวสารอ่าพออ่าได้กินแต่ละครอบครัวนะเราให้เป็นครอบครัวนะ อ่าเพราะว่าข้าวสอบหนึ่งมันจะทำหน้าได้อยู่ อยู่ไร่หนึ่งนะ
ค่ะ
ไร่หนึ่งเดี๋ยวนี้นาข้าวของพี่น้องประชาชน ก็คือ หมดแล้วไม่ได้แล้วพันธุ์ข้าวปลูกจากปีนี้
น้ำอะไร
เราจะอาศัยข้าวเปลือก
มันเคยท่วมมาทุกปีไหมคะ
นี่สิบปีสิบกว่าปีเพิ่งท่วมหนัก สิบกว่าปี
เพิ่งจะท่วม
ท่วมท่วมมานานหรือยังคะที่นี่นะคะ
เริ่มท่วมมาตั้งแต่ ออกพรรษา จนถึงเนี่ย
อืม
เดือนกว่าๆกำลังจะได้เก็บเกี่ยว
แต่ก่อนข้าวก็งามสวยอยู่ อื
กำลังจะได้เก็บแต่ว่าพอดีน้ำเข้ามา
มัน
เข้ามาใช่
เก็บเกี่ยวบ่ทันเนาะครับเนาะ
เก็บเกี่ยวไม่ทัน
ไม่ใช่กำลังตั้งท้อง
คือคือคือ
หรือยังไง
ใช่ไหม
บางที่นะมันจะได้เก็บเกี่ยวแล้วแต่พอน้ำเข้ามาปุ๊บ
อ๋อ
มันก็ เน่าไปเลยมันเอาไม่ได้รถก็ลงไปเกี่ยวไม่ได้คนก็ไปเกี่ยวไม่ได้ระดับน้ำหลังวัดอีกเมตรเมตรห้าสิบเมตรหกสิบ นะ
เตรียมไว้พอไป
อ่า ไอ้ที่ถนนที่ท่านมาน่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะวิ่งไม่ได้เลยสองเมตรกว่าเสาไฟฟ้าเหลืออยู่เมตรกว่า เราใช้เรือมาเป็นเดือนกว่าๆนะตรงที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
บ่อปลาดีๆอ่ะ
เนาะ
วังพญานาคนะท่านเอ๋ วังพญานาคท่านเอ๋
<laughs> สายบุญปูพามา
เออ น้ำก็ขึ้นมาหมดเลยแต่เราเหลือตรงนั้นแหละตรงที่เราไว้ข้าวแล้วก็ตรงที่เรารอหลวงปู่มั่นน่ะ
ปูกุดไห
ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นว่าจะมาหล่อว่าจะมาถ่ายให้ทอดให้ว่าน้ำมันท่วมก็เลยไม่ได้มามาแต่
มาแต่จันเอ๋น้ำก็ในวันนั้นน่ะน้ำเริ่มขึ้น
ครูบาเอมันเนียน อ๋ออ๋อ
น้ำก็เริ่มขึ้น พอน้ำเริ่มขึ้นมาปุ๊บก็
มาท่านเอ
วันนี้จะแจกข้าวสารไปก่อนใช่ไหมคะ
วันนี้ก็แจกถุงยังชีพนะ
ถุงยังชีพ
ถุงอ๋อถุงยังชีพ
ได้จาก ญาติธรรมทางอำเภอกุดบากเรานะท่านเอ๋ท่านมาแจกสองสองครั้งแล้ว
มีทุกอย่าง อ๋อ อ๋อค่ะเห็น
ข้าวอย่างนี้เราก็กินได้เป็นมื้อหนึ่งสองมื้อนะ
ใช่ถุงยังชีพแค่แค่วันสองวันเนาะ
อืม ถ้าหลายๆคนมาช่วยกัน
วัดเทพที่สุด
เออ
แค่วันสองวัน
ทารามนะคะ
แต่ถ้าเขาเราได้ข้าวเปลือกนี่
ครูบาเอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เขาก็จะได้มีต้นทุนในการ
เดี๋ยวเดือนสกาวไปดูอยู่เพิ่นสิไป
ผลิตข้าวอีก นะ
ค่ะ
ผลิตข้าวปีต่อไป
คือไปดูอยู่แล้วก็เพิ่นกำลังสร้างเจดีย์กันแต่ว่ากันอันนี้
อ่า แต่ข้าวเราดีข้าวทางสกลนี่ข้าวเม็ดใหญ่
ครูบาเอเพิ่นได้มา
ค่ะ
ก็ให้ไปดูกองข้าวนะที่ท่านเอ๋ท่านแล้วก็
ซอย
ค่ะค่ะ
ทางญาติธรรม
แม่น
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เนาะญาติธรรม
กล่องข้าวหมักใหญ่อยู่ทั้งนั้นค่ะค่ะท่านผู้ชม
เดือนนี้เขาก็นำมาอีก
มีถุงยังชีพ มาจากวัด มาจากวัดบ้านกุดไหเนาะค่ะ
ไปดูนะไปดูกองข้าว
ไม่ มันก็เลขตัวเดียวกัน
แจกให้ชาวบ้านในมื้อนี้เนาะค่ะ
ส่งให้ทีหลังก็ได้
เออ มามาบอกเลยค่ะบอกในคลิปเลยพระอาจารย์
เพราะว่า มันเป็นการไลฟ์สดพร้อมแล้วก็แอดมินเฮาสิได้อันนี้พร้อม
เพิ่นสิได้
คือแบบ
อ๋อ
สำหรับเพิ่นที่
เฮา
ปัจจัยสิ
มันมันเป็น
ร่วมกับเพิ่นเนาะสร้าง สิร่วมซื้อข้าวพันธุ์ข้าว
หนึ่งกระสอบของท่านอาจจะซอย
อืม
เอาเอาเป็นบัญชีเนาะ
ค่ะ
ค่ะบัญชี
เดี๋ยวนะเอาบัญชีธนาคาร
คือเฮานี่ บอกยังไง
ถ้าคน ไม่ได้กินข้าวจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างกับ
นะ
ผม
เราเนาะ
เหมือนกับพวกเรานะ
ว่าผมเห็นนั่นพระอาจารย์
แล้วแล้วตอนนี้เราไม่มีพันธุ์ข้าว
แค่ภาพเนี่ย เห็นพระอาจารย์
ตอนที่เรามีพันธุ์ข้าวกับไม่มีพันธุ์ข้าว โยมต้องคิดอย่างนั้นว่านี่คือต้นทุนและนี่คือต้นทุนที่จะพอที่จะให้ชาวบ้านแถวนี้ ได้นำพันธุ์ข้าวไป ปลูกขึ้น แล้วก็ได้มีข้าวกินไปตลอด
อนุโมทนาสาธุนะคะกราบนมัสการ
ระยะเวลา ที่ ที่เก็บ
หลวงพ่อ
เกี่ยวอีกต่อไป
ที่เจ้าค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการของปู่คนเดียวของพระอาจารย์คนเดียวเหรอ
โครงการนี้บอก
โครงการนี้ในความคิดของพระอาจารย์
ใช่โครงการนี้ยังไม่มีใครทำเลยเพราะเรา
พระอาจารย์
ที่
ดูแล้วสิ่ง
เริ่มทำ
นี่เนาะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เรา ตามความจริงแล้วเนี่ย ถ้าน้ำลดลงมาเนี่ย ทุกอย่างมันก็เข้าสู่ปกติแต่สิ่งที่
มันเปลี่ยน
ไม่ปกติก็คือข้าวข้าวที่เขาจะเก็บเกี่ยว อ่าอย่างชาวบ้านเนี่ยก่อนที่เขาจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะขายข้าวเก่าออกหมดเลยปีนี้
ใช่
พอดีกับจังหวะที่น้ำยังไม่ท่วมเขาเอาข้าวเก่านี้ไปขายแล้ว เพื่อจะนำข้าวใหม่เข้าไปเก็บแล้วก็ไปขายข้าวใหม่ส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บข้าวใหม่ส่วนหนึ่งไว้ทำพันธุ์แล้วคราวนี้น้ำมันขึ้นมาปุ๊บ
อ๋อ
หมดสิคราวนี้ข้าวที่จะเอาเป็นพันธุ์แล้วก็ข้าวที่จะขาย
กิน แล้วที่จะกินอีก
อ่าแล้วที่จะกินอีกนี่ก็คือ
อ่า
จุด จุดต้นเหตุของของจุดนี้เลยเนี่ยคือจุดตรงนี้
ปากท้องเนาะ
เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงก็คือตรงนี้แหละ
ค่ะท่านผู้ชมซอยกัน
เราต้องหาพันธุ์ข้าวให้ได้
ซอยกันแช่ไปแช่ไปเนาะค่ะเนาะ
อ่า อย่าง
ขอคนละ
เผื่อผู้มี
รัฐบาล
แชร์
ใจบุญใจกุศลอยากจะ
พระอาจารย์ถามว่าผู้ใหญ่บ้านไปประชุมมาว่ารัฐบาลเขาให้ไร่ละพันสาม ถามว่าสิบไร่เนี่ย
มัน
ซื้อข้าวพันข้าวเนี่ย
มันก็หมดแล้วเนาะ
เจ็ดร้อย
เนาะ
อ่ะเจ็ดร้อยนี่ยังไม่รวมค่าไถค่าคาด
ว่านะ
ค่าพ่น มันตกไปเท่าไหร่แล้ว
มันรอบ่ได้เนาะครับเนาะ
มันรอไม่ได้หรอก
ความอดอยากมันรอบ่ได้เนาะครับ
แต่ว่า แต่ว่า
เออ
จะเบอร์บัญชีเพิ่นมาด้วยสายฟ้า
ข้าวยังเป็นอีกส่วนที่ปัจจัย
อันนี้
เพื่อผู้มีอยากจะทำบุญ
หลักแต่ว่า สิ่ง
คือ
นำเพิ่น
ที่เขาได้หายไปคือแบบ
มันหลัก หลักที่สุดแล้ว
ขวัญกำลัง
เครื่องใช้
อ่า
เครื่องใช้ในบ้านเขาอีกอะที่แบบสูญเสียพัง
และ อันนั้นยังเรายังไม่นับ
ยังไม่นับนะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ถ้ามีข้าวแล้ว
นั่นแหละ
อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
นั่นแหละนั่นแหละ
มันยังพอหาได้แต่สิ่งที่มันหา
แบบ
เบอร์บัญชีเนาะค่ะ
ยากก็คือพันธุ์ข้าว
งาน
เบอร์บัญชีอะไรครับ
ธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพเนาะ
นั่นแหละแบบ สิ่งที่มันเสียหาย
ก็เลยบอก
เก้าแปดเจ็ด
แต่ละคนเสียหายทุกคน
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
ตั้งแต่
ถามว่ามันมันเสียหมดแหละเพราะว่าการงานเขาก็ไม่ได้
สามหกสี่ พระอาทิตย์แสนมินเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ทุกอย่างเลย
เราก็พยายามที่จะช่วยที่สุด
ใครอยากเป็นต้นทุน
ค่ะ
ถามว่าปลากระป๋องช่วยได้มันช่วยได้แต่ว่าเรื่องหลักจริงๆก็คือพันธุ์ข้าว
ต้นทุนสำหรับซื้อข้าว
ค่ะ
เอ่อพันธุ์ข้าวเขาจะทำยังไงถ้าเขาไม่มีพันธุ์ข้าวไม่มีข้าวที่จุดนี้มาช่วยเขา
สาธุกับปู่และสายบุญทุก
แล้วถามว่าข้าวสารช่วยได้ไหมช่วยได้
นะคะ
ถ้าท่านเอามาสอบหนึ่งเขากินไม่หมดมันก็เป็นอย่างอื่นแต่ถ้าเรามีข้าวเปลือกเขาก็จะ
ค่ะ เออ
จัดสรรปันส่วน
ไว้ทำพันธุ์
ไปสีมากิน
อืม ค่ะ
อืม
เอาไปทำพันธุ์
สองอืม
อ่า นะ
ได้ไป
ข้าวเปลือกมันดีดีตรงนี้
ค่ะ
ก็คือว่าเราคัดไปทำเป็นพันธุ์ข้าว ส่วนข้าวสารเนี่ยคือต้องกินอย่างเดียวคือทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
กดไลค์เข้ามาแล้วกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะฮะกดแชร์ไปนะ
อ่า อันนี้ต้องเข้าใจว่าชาวบ้านตอนนี้เดือดร้อนตรงนี้ส่วนเรื่องน้ำประปาเรื่องอะไรอาจารย์ก็พยายามที่จะคุยกับผู้นำอยู่ว่าจะปรับเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
พวกสารส้มสารอะไรพยายามทำเต็มที่แหละนะเออ
โอ้ยจนจ่อยเนาะ
มีอะไรก็
คนก็จนวูบเนาะเห็นแค่สภาพ
ผู้ใดอยากซอยพระอาจารย์
เดือนกว่าๆไม่ได้พักเลย
ผู้ใดอยากซอยพระอาจารย์โอนเงินร่วม
ทั้งหน่วยงานปภทั้งลูกศิษย์ที่เป็นหน่วย
ซื้อพันธุ์ข้าวปลูกได้นะคะ ถ้า
ราชการ
ถ้าได้จำนวนเงินนี้ล่ะคะพระอาจารย์
ก็ต้องจัดสรรปันส่วนซื้อ
จะนำ นำมัน
สั่งข้าวตรงนี้เข้ามาอีก
เม็ดข้าวพันธุ์
เมล็ดข้าวพันธุ์
เมล็ดข้าวพันธุ์ข้าวเนาะ
ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้จังหวัดเขาคัดมาให้สองตัน
เดี๋ยวค่อยโทร
อืม
อยู่อันนี้ก็
อ่ะ
อ๋อ
ส่วน
อนุโมทนาสาธุนำ
คือ ต้องพูดว่าสถานที่เราเน่ะเขาไม่ให้ทำนาปังแต่ถ้าใครทำแล้ว
อ้าว
เขาไม่ช่วยไงในจุดนี้
โอ้อ้าว
คือรัฐบาลเขาไม่ช่วยเพราะว่าเขาไม่ให้เขตนี้เขาไม่ให้ทำนาปังขึ้นมาตรงนี้แต่บ้านมะกอกทางนู้นเขามีคลองเขาทำได้
โอ้ โอ้ อืมอืม
ต้องเข้าใจว่าทำไมเขา
เป็นหยังเป็นหยังสั่น
บ้านนี้ก็ถึง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะ
บางจุดเขาทำนาปังไม่ได้เขาจะเอาข้าวที่ไหนมานะ
ค่ะ
อืมมีกฎไม่ห้ามทำข้าว
อันนี้ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
นาปังอีก อืม
เพราะน้ำมันน้อย
น้ำมันน้อย
หรือกลัวน้ำข้างล่างมันไม่พอแต่พอน้ำมันเยอะทำไมไม่ให้เราทำเออ
อ๋อ
พอมันตายมาพอมันไม่มีน้ำก็บอกว่าเราไม่ช่วยนะที่จริงการแก้ปัญหาแบบนี้ต้องไปแก้ตั้งแต่
อืม
ฝาก
ต้นตอ
ฝากคนที่
แต่ตอนนี้ต้นตอของเราหมู่บ้านนี้ก็คือพันธุ์
ปัญหา
ช่วย
ข้าว
ปัญหาบ้านเมืองเนาะโอ้
แก้ไข ให้ให้รัฐบาลให้หน่วยงาน
เมื่อยนำคือกันล่ะค่ะพระอาจารย์เนาะ
ที่จริงแล้วข้าวเปลือกนี้
แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลเรา
กระสอบหนึ่งก็ยี่สิบ แล้วก็สวดทั้งคืนตอนเช้ามาก็จะทำบุญตักบาตร
ค่ะ
ทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะนิมนต์ท่านอาจารย์เอ๋นี่แหละ
กำหนดมื้อใด
ค่ะ
กำหนดวันไหนสวด
ก็น่าจะเป็นหลังปีใหม่น่าจะเป็นวันที่เจ็ดที่แปด
เจ็ดแปดนะคะ
นะ อืมเราจะเริ่มเริ่มแจกแจกพันข้าวนะหลังจากวันนั้นเราจะแจกไม่ให้บูชานะไม่ให้มาเช่าบูชาไม่ให้มา
อืม อืม
ไม่ให้เสียอะไรเลย
ขอเออไม่ให้มาขอเอ่อซื้อขออะไรไม่มีนะข้าวทุกเม็ดเราแจกนะ
แจกเลย
วันที่
ใครที่ทำบุญกับเรานี่ไม่มีให้ได้ซื้อได้ขายนะ
วันที่เจ็ดมกรา
ประมาณเจ็ดแปดก็ต้องดูว่าปฏิทินใหม่เราไม่มีแต่เราแค่คิดว่าเพราะเขาจะทำกันเดือนยี่นะเดือนอ้ายเดือนยี่บุญกุ้มข้าวเขาจะทำเดือนยี่ประเพณีอีสานนะ
อ๋อ เอาผู้ใดตอนนี้ยังท่านเนาะ สำหรับใครจะบริจาคเป็น
อ่า
โอ้แสดงว่ามันยังอีกเป็นเดือน
เงิน เป็นเงินและเป็นข้าวร่วมได้ที่วัด
อ่าเรายังพอมีโอกาสที่จะหาอ่าส่วนญาติธรรมที่ดูไลฟ์สด
ถ้ากันคิดว่าเป็นเดือน
ทางเอฟ ซี อยู่ก็ขอบอกบุญนะว่า
จะได้หลายอยู่ดอก
อานิสงส์ของการแจกข้าวเนี่ยตั้งแต่พุทธกาลแล้วนะอานิสงส์เยอะ
สาธุ จะบ่อึดอยากอึดกินเนาะค่ะ
อ่าการแจกทานข้าวนี่นะไม่ใช่ธรรมดา
เดี๋ยวเรา
สาธุ
นะ
เราได้คนเดียวได้แต่ว่าเราต้องร่วมด้วยให้คนที่เรากำลัง
อ่า
ผมเบิ่งสายตาชาวบ้าน
สิบคน
อืม
กังวล
สิบเอ้ยสิบบาท
เบิ่งสายตาเขาเจ้าเศร้า
หนึ่ง
ก็มันไม่มีข้าวไม่เศร้ายังไง
ตาผมเลย
นี่เงินเดือน
หมดหวัง
จะจะพูดตรงๆเงินเดือนสองหมื่นถ้าซื้อข้าวกินไม่เหลือถึงสามพันนะจะบอกให้เดือนหนึ่งอ่าถามคนประเภทเงินเดือนดูไม่เชื่อ
น้ำไม่ลด ค่ะ อ่า
อ่าถ้าไม่มีข้าวนี่ชาวบ้านนี่จะอยู่ยังไงปลายังพอหาได้นะเกลือนี่ยังพอหาได้ไอ้ไอ้ข้าวนี่มันปีละครั้งนะอืมมันไม่ใช่ว่าทำได้ทุกวันนะ
เก้าแปด
มันต้องรอเวลาอีก
ค่ะค่ะ
อืม ซองยังฮีมึงมาช่วยกูด้วยแล้วก็ไปถึงอุบลไปหาไอ้ไอ้นั่นด้วยไอ้
มาเนี่ย เนาะ เออไปนะ
ไอ้อะไรนะไอ้
เจ้านี่บ่
เออไอ้ไอ้โยมจันนี่
ค่ะ
นะ
อ่า
ถ้าได้เห็นไลฟ์สดเนี่ย
มานะ
มาช่วยหน่อย
อืม
ไอ้บักซองยุงฮีด้วยมาช่วยด้วยเออ
อ่ะ
ไปเนาะ
ขึ้นคลิปเลยขึ้นหน้าปกคลิปซอง
อ่า อ่า
เอา
ดูฮีช่วยด้วย
เอาเขาไปช่วยกันเยอะเนาะแบบช่วยจังสะ
อืม อ่ามึงจะไปช่วยอะไรมาช่วยตรงมันจุดถูกเหตุเนี่ย
เออ เอามัน
เขาก็ตรงจุดถึก
บอกมันมาหาเรา
ถือเหตุคือกันล่ะค่ะ
นี่
บอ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 บางที่มันมัน
เออ
มันไปไม่ทั่วถึงมันเยอะนะ
ไม่เขาคิดไม่ถึงไง
อืม
คนที่เขาจะคิดไม่ถึงว่าเขาต้อง
สื่อสื่อ
ให้ถึงให้ถึงจอนนี่มือปราบแล้วก็ถึงซองยุงฮีให้หน่อยนะคลิปนี้นะ
ถึง ค่ะ
เขาชอบช่วยคนเหรอพระอาจารย์
เออ เออ
ช่วยอยู่แต่ว่ามันต้องช่วยเขาช่วย
แต่เห็นแต่ซองดูฮี
ช่วย
ช่วย
อืม
เจ้านี่กองปราบ
ให้เขามาให้มาดูเองว่าจะช่วยยังไงอย่าไปเอาเงินไปแจกอย่าเอาอัน
บอก ตามตาซองดูฮีนั่นล่ะ
เดี๋ยวเที่ยวไปแจกทุกที่เพื่อเรียน
นู้นไปแจกเอออย่าไปแจกคนนู้นคนนี้เอาของที่มันมีค่ากว่านั้น
ค่ะ เอาไม่ต้องเอาเงินเนาะเอาเป็นที่เขา
เออเป็นข้าว
ฝาก
ต้อง
เนี่ยเงินก็เอาไปรวมกันไปซื้อข้าวซื้ออะไรนะ
ถึงซองดูฮีด้วยบอกพระอาจารย์ ให้มาช่วยจุดนี้ด้วยนะคะ
โชว์เลขบัญชีเอ้าสงสัยจะไม่ให้เลขบัญชีป่ะเอาเป็นเต็มกันไปเลย
คนอีสานไม่ทิ้งกันนะ
เออ เออ เราคนไทยหัวใจพุทธมันไม่ทิ้งกันหรอกอืม
คน เมืองพุทธ เนี่ย
อืมเห็นไหมอย่างนี้คนมาก็ได้มีข้าว คนไทยเขาไม่เรียกกันกินข้าวนะคนอีสานกายหน้าบ้านมาเด้อกินข้าวฮะเห็นไหมเออเห็นไหม
ชาวบ้านเฮาเนาะมาถ่ารับแจกเขาวเนาะ
หายากนะประเพณีอย่างนี้
เด็กน้อยก็เว้าง่ายง่าย
ขนาดคนอยู่นู้นยังมามาเด้อมากินข้าวแรงน้ำกัน
นั่งป้อนข้าว เด็กน้อยอยู่เฮียนบ่ได้ป้อนข้าวจักคนนั่นลุยเลย
อืม
พวกนี้เด็กน้อยป้อนข้าว
บักตองอย่างนี้ห้ามทิ้งเรานะไอ้
เขาก็กินเขาบ่กวนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝากให้ถึงเธอด้วย
<laughs>
ฝาก นี่บอกมันมาลุยกับเราเนี่ยลุยช่วยพี่น้องประชาชนเนี่ยอืม
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้พระอาจารย์บ่ย้านบ่
เอาโมเมนโอ
ว
บ่บ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ายใคร
บ่ตื่น
แหม
จะใหญ่กว่ากันเออ
คนดังแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดอีหยังแหมปู่
หมอปูหมอ
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ด
ป่าสิก็บ่บ่ต้องเข้าดอกต้องการ
มามามาหมอปลาก็มามาเลย
เออมามาช่วยหน่อยเนาะ
มาช่วยกัน
หมอปูหมอป่าหมอ
<laughs>
แม่นอยู่ ไม่มาช่วยเนี่ยเออ
เออหมอปลานี่คนหนึ่งเก่ง
เนาะ
นี่
มาช่วย
นี่นี่นี่
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นคนไหล
เก่งให้ถูกทางนะ
อืม
เนาะปู่
ต้องการ
นะ
ตัวขนาดเลยหมอป่าเดียวนี่
ฝากสามสามคนนี้แหละ
เนาะ
นะฝากหาถึงหมอปลาถึง
อันนี้มาซอยจากภาษีเด้
มือปราบจอนนี่ แล้วก็
แสดงว่า
ไอ้ไอ้ซองยูฮีมาช่วยพี่น้องประชาชนนะ
แสดงว่าพระอาจารย์เป็นเอฟ ซีเป็นเอฟ
นี่นี่
ซี เขาใช่ไหมคะพระอาจารย์
ผู้ไปก็รู้เนี่ย
บอสเราดูอยู่บ่อยๆอยู่
อ๋อนะบ่เป็นเอฟซี
เขาช่วยคนดี
แต่ว่าช่วยดู
เออเขาปากเขาเป็นอย่างนึงหรอกแต่เขาช่วยคนนั่นแหละคนปากเป็นยักษ์ใจเป็นธรรม
โอ
ไอ้พวก้นี้ปากเป็นยักษ์นี่เหมือนกันนี่ปากเป็นยักษ์
คือเดือนสกาวอะ เนี่ยปากเป็นยักษ์เดือนสกาว
แต่ใจเป็นธรรม
โอ้ยขันบอกมาลงเรียนสกาวลวด
ใจเป็นพระ อืม อืมเดือนสกาวนี่เขาปากเป็นยักษ์แต่ใจเขาเป็นพระ
โอ้ย พูดดี
<laughs> สาธุค่ะ
อืม ไอ้จองยุงฮีนี่ก็เหมือนกันหมอปลานี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อืม
เออนะฮะเนาะ
อืมไอ้เนี่ยไอ้จอนนี่มือปราบก็เหมือนกันนะ
ใจดีเลยเนาะมันใจดีขึ้นอย่างนี้
เออปากเขาเนี่ยว้ายฆ่าคนได้อืม
ปากไล่ อ๋อ
ใจดี
เข้าปากฆ่าคนนะ
แต่เขาใจเขามันเป็นพระนะ
ค่ะป้า
<laughs>
ดูเขาข้างใน
เนี่ย
อืม
เขาคักแค่เนาะเขาเด้อเขาเด้อ
อืม เออบอก ฝาก
ปากสามารถฆ่าคนได้นะคุณผู้ชม
เอฟซีเดือนสกาวทักไปให้ถึง
ค่ะ
จอนนี่ทักให้ถึงหมอปลา
ให้เข้าไปในใจเด้อป้า นี่ล่ะคำบอกได้
อืม
สุดยอดมากเลยนี่
ปากฆ่าคนได้นะ
โอ้ยอันนั้นยังคิดอยู่เด้ออันนี้เด้
เออ
อันนี้ยังคิดอยู่ซ้ำนี่เด้แต่ว่าโอ้ยแบบ
อืม
เราลุก
<laughs> บอกให้เขาเสียใจเขาก็ไปโดดน้ำตายเด้
นะ
เอาแม่
เอาเนื้อหาลูก
แต่ต้องเขาเนื้อหาประเด็นจุดแบบลึกกว่านี้อีกดิอันนี้คือแบบ
<laughs>
อันนี้พูดแบบผู้ดีแล้วนะ นะอันนี้พูดแบบผู้ดีมากเลยนะครับแบบ เมตขอความเมตตาเนาะขอความเมตตาธรรมเนาะ
เออเขามาดู อย่างน้อยๆมาก็ได้ให้กำลังใจชาว
ดีแล้วมาช่วยกันดีแล้ว
ค่ะ
บ้านเนอะ
น่าน
มามาหาเราเราจะพาช่วยชาวบ้านนะ
นะค่ะโอ้
อย่า นำพาคนทั้งผองมา
อืม
สร้างบารมีเด้อ
ค่ะ
เอออย่าพาคนทั้งผองไปลงนรกมาขึ้นสวรรค์
อืม อืม
เออนี่มันถูกทางแล้วหาที่ไหนวะ
ค่ะ เอ้ยคืออยากไปแท้
อืม
ส่วนทำบุญ
เนาะ
อืม
เนี่ย
คืออยากไปซอยคนเนี่ยเนาะหมอ
มันต้องวางที่มาสร้างสวรรค์ให้คนที่เขาลำบากเถอะนี่
เออ
งาน
เออเออสายฟ้า
แม่น ขึ้นมาได้เนาะแต่
เออมี
อืม
มาสั่งให้เขา
มี
อืม
มันต้อง
คารมคมคายคือกันเลย
อ๋อมันอ๋อมันต้องเป็นอย่างนั้นดิมันคือคือที่สุดแล้ว
อืม อ้าวจริง ตอนนี้มันลำบากถึงที่สุด
อืม
ที่สุดมันอยู่ตรงไหนตรงไหน คุณอยากให้อาชญากรเกิดขึ้นเหรอคุณซันนี่ถ้ามันหิวขึ้นมามันจะฆ่าบักตองฆ่าแม่นะอ่า
ขอเชิญหมอปลาด้วยเนาะที่มา
<laughs>
อืมหมอปลานั่นแหละมา
ดูแลเราด้วยเนาะอุ้ยหมอปลาใจดีมากเลยนะ
วายปากเขาเป็นยักษ์แต่ใจเขาเป็นพระ
เออ เขาเป็นพระ โอ้ยดีมากนะฮะ
ซองดูฮิวมาด้วยเนาะมือ
เออมา
มือเก่าเนาะ
โอ้ยอยากเจอตัวจังเลยเนาะ
มือมือ
แต่อย่าเอาลำวงมาด้วยไม่งั้นผิดกันแน่
เอาเอามาทำไมอะคะเอามาทำไมวัดวัดวัดนะฮะ
เออมาด้วยมาด้วยศรัทธาเนี่ยต้องมาช่วยจริง
มือใดก็ค่ะ ว่าวันที่เจ็ดที่แปดเนาะ
โอ้ยอย่าว่าหมูไงว่าเถอะเว้ย
ๆอืม
เอาเช็คเบอร์โทรพระอาจารย์นี่ล่ะ
นัก นักร้องในวงเนี่ยเอามาให้หมดอ่า
เช็คเบอร์โทรพระอาจารย์นี่ล่ะโทรเขามา
เนาะป้า
เออ ก็เป็นเอฟ
ผลักไปถึงเลยนะเออผลักไปถึงเลย
ซีซ่องดูฮีคือกัน
เนาะ
เบิ่งเบิ่งทาง
มาช่วยชาวบ้านโอ
TikTok เพิ่นเบิ่งทาง
้ย
โอ้ยคนมันก็ได้นิยมชมชอบเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะปูเนาะ
เพจ ตลกดีนะ
อืม
บอบอบไดีเกี่ยวกับตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวฟังก่อนคนก็นิยมชมชอบเพิ่นดีเพิ่นก็เป็นลักษณะที่แบบ
อ๋อ <laughs> เพิ่นสร้าง มีเงินแล้วเพิ่นก็
ให้มนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์มากที่สุด
แบ่งปัน
เขาลำบากกว่าเรา
เลยเนาะปูเนาะ
มัก
เนี่ย
ค่ะ
น้ำใจเพิ่นว่า
นะอย่าพูดพูดพูดแบบบางๆนะ
เพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็แบ่งปันแก่สังคม
สามคนนี้ลำบากกว่าเราลำบากตรงไหนรู้ไหมลำบากว่าวันนี้กูจะช่วยใครวะหาที่ลงไม่ได้อะ
<laughs> เออมันคือใครวะสิ
อืม อืมไม่วันนี้ใครมาเขาโอ้ยจะไปช่วยใครก่อนวะ
นี่แหละน้ำใจคนไทยมีแล้วบ่ยึ
แต่สามคนนี้
บ่ลืม
ลืมลืม
บ่ลืมนะ
สามคนนี้ปรารถนาสร้างบารมีนะ
ค่ะ
เออ
นะ
ค่ะค่ะ
สามคนนี้
เขาเจ้าเคยจนมาก่อนเขาเจ้าก็อยากแบ่งปันนะนะ
ค่ะ ครับตุ้มเมียไฟ
ไม่ธรรมดา
เออเฮาก็จนมาก่อนเฮาก็แบ่งปันเฮามีน้อย
อ่ะ
คนละสไตล์
เฮาก็
อ้าวคันนั้นจะออก
คนละสเต็ป
ช่วยได้น้อยเนี่ยล่ะค่ะผู้ชมก็อาศัยบารมี
ก่อนไหม แจงเอา ค่าน้ำมันให้เขาด้วยทุกคน
ท่านผู้มีหลายๆเนาะค่ะเนาะ
อ่ะแจกของเอา
อ้าวมา
แจกของเนาะ
มาแจกของมายายมา
มา
ใครมาก่อนได้กลับก่อนเนาะ
โอ้ยเห็น
บางคนก็ไปทำงานก็ต้องเก็บให้ผู้ใหญ่บ้านสองหมู่มารับไปไว้ให้เขา
สาธุบารมี
เด็กๆก็มารับ
สาธุสาธุค่ะท่านผู้ชม
วันนี้
บารมีปู่
กรณีพิเศษหน่อยเด้อเพราะว่าผ้าเราต้องข้ามน้ำมาการที่จะข้ามน้ำต้องถอดผ้าจีวรนะ
พระอาจารย์เอมาจากวัด เทพวิสุทธิ์ วัด กุดไหเนาะค่ะ
อย่าไปคุมผ้าจีวรลุยน้ำนะเกิด
เอ้า ทำไม เว้ยเพิ่นก็คิดดีอยู่ดอกเพิ่นคิดดีเพิ่นว่าพระอาจารย์คือบ่ห่มผ้าดีๆเนี่ย
เอาว่าไม่มาจะหาว่าพระทำไมไม่คุมจีวร
ค่ะ
ข้ามน้ำอย่าไปคุมจีวรนะน้ำท่วมอย่าไปคุมจีวรเรือล่มนี่ตายห่าเลยนะ
จะครองจีวรก็เนาะ
เออคลองไม่ได้นะ เราต้องดูสถานการณ์
แต่ว่าพระท่านแต่งตัวสำรวมเนาะแต่ว่าก็ก็ว่าว่า
อืม อืม
ส่วนคิด
อืม
จิต
มารับเอาเด้อมารับเอาบุญ
เมตตาธรรม
หยิบไปเลยหยิบไป
กับเพื่อนเด้ อมีน้อยก็ กินน้อย
สาธุได้บุญอานิสงส์
กล้าก็ไปเดี๋ยวสิกล้าก็ไป
รวมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อันนี้แจก แจกถุงยังชีพเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออแม่แม่แม่ มาเอาสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกราบแล้วก็
แจกถุงยังชีพ
มากราบ
ได้เด้อกราบแล้วก็ไป
เดี๋ยวแจกพันเข่าอยู่ตรงนู้นวันที่เจ็ดที่แปดเพิ่นจะสวด
กราบ
สวดเบิดขึ้นทำพิธีเบิดขึ้นค่ะ
กราบ
เสกเบิดขึ้นแล้วเพิ่นจะแจกพันข้าวเปลือก
ป้าคือกราบ
นะคะทั้งแจกให้กินทั้งแจกให้ไปทำพันธุ์เนาะค่ะ
ไป ไปครับไปครับไปไปบ่กราบอะไรครับไปไปไปแล้วไปบ่จริงวะ
เราทำจริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อ
ไปบ่จริงคือกล้าวะ
มีอะไร
นั่งนี่นั่งนี่เจ้าดี
มากราบสวยๆ
เร็ว
กราบนั่งลงสวยๆเอ
ไปขอหน่อย ครับ
ด้วยนะ
อ
กล่าวเป็นทุกคน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
กราบอีก
โอ้ยว่านอนสอนง่ายแท้
เออกราบอีก
ปาด
กราบอีก
เอาอีกแค่นึงลูกเอาอีกแค่
ปาดกาบเป็นพร้อมหัวจดพื้นเลย
เนี่ย เออ
กราบเป็นก็ผู้ใหญ่
ไป
หัวจดพื้นเลยกราบที่ถูกต้องเนาะค่ะเนาะ
กราบสวยกราบกราบกราบ
ปาดคือเก่งแท้ลูกหล่ะ
กราบสวย
ปาดมานั่ง
เอากราบมานี่
ปาดเด็กบ้านข่อยเป็นจังซี่บ่เนาะ
โอ้กราบก้มลง พุทโธ เอากราบลงอีก
กราบลงอีกแล้วกราบอีกแค่นึง
กราบลงอีกนะโม
โอ้โห
กราบอีก
ท่านผู้ชม
กราบอีกแล้ว
เอาลงอีกก้มหัวลง
หัวลงเยอะค่ะ
สังโฆ เอ
นั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ปูแม่
กราบหัวจรดพื้นนะคะกราบถูกต้อง
เอาลุกมาหยิบเอาหนีเร็ว
บอกกัน <laughs> เก่งมากๆเลย อ้าวแข็งแรงแข็งแรง สาธุค่ะ
ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ
มีข้าวปลาอาหารแล้วก็นมเนาะค่ะเนาะในถุงยังชีพ พันข้าวเปลือกก็แจกมื้อหนาท่านผู้ชม ผู้ใดก็ มีใจบุญใจกุศล แบ่งปันเนาะค่ะสิบบาทห้าบาทร้อยสองร้อย
บอกเลยเดี๋ยวอาจารย์ ที่เดี๋ยวอาจารย์
เอาไปใส่รถ
โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ตายอยู่ไปเลย ไปคนละจุดละจุดไป
ตามที่ขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้
แบ่งไปแจกคน ให้ชาวบ้านมาเอารับ
อ สาธุโมทนาบุญค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เองก็บอกเลยบุญครั้งนี้บุญใหญ่